Honda มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Honda นะครับ อุปกรณ์ตกแต่ง Mugen ทั้งคันมี หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับ เป็น limited นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพาผู้ชมนะครับมาชมบูธ Honda นะครับสำหรับบูธนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงรถยนต์นะครับ Honda แล้วก็รถจักรยานยนต์ Honda นะครับรวมกันในบูธเดียวนะครับอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไปดูกันครับนี่เริ่มต้นด้วยนี่ครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Honda นะครับ Honda eN:1 คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ขับง่ายนะครับ ขับรถน้ำมันมาขับรถ Honda รุ่นอื่นๆมาขึ้นนั่งคันนี้นะครับใช้งานได้เลยใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ปล่อยมลภาวะนะครับถัดมาคันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกคันหนึ่งก็ต้องบอกว่า Honda HR-V ตกแต่งด้วย Mugen นะครับคันนี้อุปกรณ์ตกแต่ง Mugen ทั้งคันนะครับผมคันนี้ชอบสไตล์ไหนครับชอบลิ้นหน้าสเกิร์ตข้างสปอยเลอร์หลังนะครับเลือกได้เลยนะครับอุปกรณ์ Mugen มีหลายอย่างนะครับผมก็สามารถเลือกอุปกรณ์ตกแต่งได้นะครับผมพวกชุดสเกิร์ตสปอยเลอร์สวยมากนะครับใครสนใจชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Mugen ครับก็ติดต่อมาได้นะครับทักมาคุยกันได้นะครับที่ตรงนี้เลย add ไลน์นี่เลยครับผมถัดมาครับถ้าอยากได้ดูเรียบดูหรูหน่อยนะครับก็จะเป็นชุดแต่งสไตล์ Modulo นะครับ คันนี้ก็ตกแต่ง Modulo ให้ชมนะครับ นี่นะครับถ้า Modulo ก็จะดูเรียบง่ายนะครับแต่ว่าก็ให้ความสวยงามด้วยเช่นกันอันนี้ก็เป็นตัวชุดแต่งของ Modulo นะครับเป็นสติ๊กเกอร์นะครับด้านท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชม HR-V กันอีกสองคันครับ คันนี้ก็ต่อด้วย HR-V ตัว อี เอช อี วี อาร์ เอส แดง Ignite นะครับเพราะว่าสีแดง HR-V สวยมากสีแดง Ignite ครับก็เป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนะครับมีเฉพาะรุ่น อาร์ เอส นะครับผมสำหรับ Honda HR-V นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัว City กันครับ ยนตกรรมที่อเนกประสงค์นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับก็จะเป็น Honda City Hatchback นะครับคันนี้เป็น อี เอช อี วี อัตราสิ้นเปลืองเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดมากนะครับแล้วก็ตัว อี เอช อี วี เนี่ยนะครับได้แรงด้วยแล้วก็ตัวเบาะก็ได้ปรับพับเบาะเป็น Ultra Seat นะครับมีความอเนกประสงค์มากเลยครับแล้วก็ถ้าอยากได้รุ่นพิเศษนะครับในงานนี้มีตัว Drival นะครับเป็น Limited อยู่ที่ หนึ่งพัน คัน Hatchback Drival นะครับก็จะเป็น Honda City ในตัวรุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับสีขาวนะครับที่ตกแต่งชุดตกแต่งพิเศษมี หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับเป็น Limited นะครับใครสนใจต้องรีบจับจองนะครับสำหรับ Honda City Hatchback Drival ครับ นี่ครับผม Honda City เหมือนกันนะครับคันนี้จะเป็นตัว City Sedan นะครับคันนี้เป็น อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับ ด้วย ความเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรครับประหยัดมากเลยครับ ก็คันนี้ก็จะเป็นตัวพี่ใหญ่นะครับคันนี้ Honda CR-V อี เอช อี วี นะครับคันนี้เกรด อาร์ เอส สีขาวแพลตินัมนะครับก็จะบอกว่าประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเหมือนกันนะครับสำหรับ CR-V ก็ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดมากในรถไซส์นี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ อี เอช อี วี Hybrid ครับผม อ่าและถ้าใครอยากได้ชุดตกแต่งนะครับ CR-V ก็มีชุดตกแต่ง Modulo เช่นกันครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะได้รับการตกแต่งด้วยอุปกรณ์ตกแต่ง Modulo นะครับผมก็ให้ความสวยงามดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมลองดูรายละเอียดกันได้ครับก็จะประกอบไปด้วยบันไดนะครับมีราวหลังคานะครับก็เพิ่มความอเนกประสงค์นะครับสามารถจับตัว rack หลังคาได้นะครับคิ้วกันศาสตร์พวกนี้นะครับสปอยเลอร์หลังนะครับที่เป็นสีดำก็คันนี้ก็ CR-V อี เอช อี วี เหมือนกันครับผมคันนี้นะครับก็จะเป็นตัว อี เอส นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับคันนี้ ยี่สิบกว่าโลลิตรประหยัดมาก ก็คันนี้นะครับ Honda Civic อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับเพราะเป็นรถที่ขับดีสมรรถนะดีแรงแล้วก็ประหยัดมากครับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรครับผมแล้วก็มาที่ตัวรุ่น อี เอช อี วี ตัว อี แอล นะครับอ่าคันนี้ตัวเทอร์โบนะครับผมอ่าครับตัวรุ่นเทอร์โบนะครับบอดี้ต่างๆเหมือนกันเลยแต่ว่าเครื่องยนต์คันนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเป็นเทอร์โบครับผมก็ได้ขับสนุกขับมันนะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับผมก็ถือว่า ประหยัดน้ำมันพอสมควรครับแต่ว่าคันนี้นะครับก็ แรงมากๆนะครับผม สมรรถนะดี Honda Accord นะครับในงานก็มีโชว์นะครับอยู่ สอง รุ่นนะครับสองเกรดก็จะคันนู้นนะครับสีดำจะเป็นตัวรุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส ตัวท็อปนะครับแล้วคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวรองท็อปครับคันนี้จะเป็นตัว อี แอล นะครับผมคันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับคันนี้จะเป็นตัว อาร์ เอส นะครับก็ประหยัดเช่นกันครับสีดำสวยงามมากครับ มาจบที่ Honda City Hatchback นะครับคันนี้จะเป็นสีเทา Meteoroid คันนี้เป็นรุ่นเทอร์โบครับใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับก็เป็นเครื่องที่ขับสนุกมากๆอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมนู้นนะครับก็จะเป็น Honda WR-V นะครับ WR-V เป็นรถที่แต่ว่าเป็นรถที่ขับดีมากถ้าใครยังหารถได้คันนี้นะครับเป็นรถที่ดูรักษาง่ายนะครับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงพอสมควรนะครับแล้วก็ขับง่ายคล่องตัวนะครับขับวิ่งไปต่างจังหวัดทางไกลๆเนี่ยคันนี้ช่วงนี้เอาอยู่ โอเคครับผมอันนี้ก็ part รถยนต์นะครับก็จะมีรถยนต์อยู่เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูมอเตอร์ไซค์กันครับว่าในบูธมีอะไรบ้าง รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เปิดให้เช่าด้วยนะครับ ใครสนใจก็ cuv:e นะครับผม นี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เช่านะครับ แล้วก็ถ้าเราเช่าไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่ชาร์จไฟได้หรือว่าไปสลับแบตนะครับที่ Honda Wing ก็ได้นะครับผม อันนี้แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ผมชอบมากนะครับ เป็น Touring แต่ว่าคันใหญ่เริ่มเลย นี่จะเป็นเครื่องยนต์ ร้อยซีซีนะครับ แล้วก็ในนี้มีแอร์แบ็กด้วย นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี เป็น หก สูบเรียงนะครับผม นี่เครื่องใหญ่กว่า Honda City ผมอีก สาย touring ต้องชอบนะครับ ขับดีมากๆนะครับ สาย touring ติดใจคันนี้แน่นอน และถัดมานะครับ ก็จะเป็น Honda ซี บี หนึ่งพันสามร้อย แต่ว่าคันนี้ตัว Super Four นะครับ คันสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ทำตลาดโมเดลนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นสุดท้ายที่ขายในบ้านเรานะครับ
ระบบกุญแจ
แต่ว่าเป็นรถในฝันผมอีกหนึ่งคันเหมือนกัน แต่ว่าผมจะชอบอีกตัวหนึ่งตัวบอดี้อที่มีหน้ากาก แต่ว่ารถหมดไปแล้วผมซื้อไม่ทันนะครับ
ศีรษะและ
Forza นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ ที่เพิ่งเปิดตัวในงานนะจะว่ากระแสร้อนแรงมาก แล้วก็หลายคนที่เคยใช้ Forza สามห้าศูนย์ คันนู้นนะครับ หรือว่าผมเองเคยใช้ Forza สามห้าศูนย์ มาก็เล็งคันนี้ไว้เหมือนกัน Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สอง สูบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็ได้แรงบิดแรง torque ดีนะครับ ก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับพื้นฐานก็พื้นฐานเดียวกับตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ แต่ว่ามีการปรับจูนให้ต่างกันเล็กน้อยนะครับผม ใน Honda ซี แอล สามร้อย นะครับ แล้วก็ Honda Rebel สามร้อย นะครับ มีเทคโนโลยี e-clutch มาแล้วนะครับ ผมสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์ครับผม สำหรับ Honda Monkey Chromium นะครับ ของไทย Honda นะครับ เป็นสีโครเมียมทั้งคันนะครับผม แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับ หกสิบ ปีไทย Honda อันนี้ผมก็ชอบมาก แล้วก็ถ้าใครจองได้นี่ด้วยนะ นอกจากรถจะสวยแล้วนะครับ หมวกก็สวยด้วย Monkey Chromium ครับ
สไตล์ที่ตรงใจ เติมเต็มด้วยผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ Honda Power You เอส ยู วี Light ตัวจริงสมรรถนะแรงพร้อมกว่าที่เคย Honda City ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท Trust the new experience. เพราะเรา พุ่งทะยานไปพร้อมกับคุณในทุกเส้นทาง